สวัสดีครับทุกคนพบกับผมซิโร่เลิฟจาก OTK Gamer อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็ยังอยู่ใน Elsword นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จริงๆแล้ว ตอนที่ผมอัดเนี่ยผมอัดไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 17 นาทีนะครับ เลย เอามาตัดแล้วก็เอามาพากย์ทีหลังครับ มันเลยยาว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 แข่งตรงเดะเชียวนุ่มนุ่มเอ้ยไม่เกี่ยวแล้ว เอาละครับก็ต่อกันดีกว่าครับ <coughs> ขออภัยครับไม่สบายครับ <coughs> ไม่สบายอาจจะทำให้ ประสิทธิภาพในการพากย์ <coughs> น้อยลง <coughs> น้อยลงนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูในคลิปนะครับว่ามันจะส่งผลมากแค่ไหนนะครับ ครับคลิปนี้ยังโชว์สเต็ป ความเกรียนของไอชาเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นขอปั๊มเลือดก่อนนะครับ เพราะว่าไอชานี่เป็นตัวละครที่เปราะบางครับ เพราะว่ามันเกรียนนะครับ มันเกรียนครับเลยต้องแลกกับความเปราะบางครับเอ้ยอย่าทำกูดิ <laughs> โอ้ยอย่าทำกูดิ ล้มไปพวกมึงอะ ลอง skill ใหม่นะครับ จะ เบานะครับ <laughs> นี่แน่อ้อมหลังอ้อมหลังเป็นไงล่ะนี่แน่นี่ ทุบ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 หัวทุบหัวทุบหัวตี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  ตี ไม่ใช่แล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ตีเลย ทางรักทั้งนั้นน่ะ โอ้ยหวานลงคอ จะรอดไหมวะเนี่ย เอ้ยกูปอบางมึงตีกูจังเลย นี่แน่ อย่าตีกูด้วยกู เป็นผู้หญิงปอบางแล้วเว้ย ดูแม่งรู้ <laughs> ดูแม่งรู้ผมเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย นี่แน่นี่แน่เฮ้ยอย่ากระเด็นไปไกลดิ นี่แน่ นี่ เฟรมบอล ชื่อท่าถูกปะ ช่างมันเลยครับ ตีครับ อย่าตีกูดิโอ้ย สำหรับไอชานะครับเมื่อเวลาล้มแล้ว เวลาล้มนะครับแล้วกดปุ่มทิศทางก่อนที่มันจะลุกเนี่ยไอชาจะ วาร์ปไปตรงอื่นนะครับจะวาร์ปไป ตรงทิศทางที่เรากดนะครับ แน่นอนครับ มันเป็นตัวละครที่เกรียนครับตัวละคร มัน <laughs> เป็นตัวละครที่เกรียนครับ ความเกรียนก็ย่อมต้องแลกมาด้วย เลือดที่เปราะบางนะครับ รู้สึกในหมู่ตัวละครหลายๆตัวเนี่ยไอชาจะเปราะ ที่สุดมั้งครับ แค่มังนะครับยังไม่ได้ฟันธงนะครับ เออ ขี้เกียจพากแล้ว <laughs> เราเล่นครับ เราทำแล้วเราก็ต้องทำต่อดีครับ นี่เนี่ย ตี โอ๊ยคัน ไม่สบาย หนูไม่สบาย นี่เนี่ย ฮ่าฮ่าเวอร์ ฮ่าฮ่าฮ่า ง่วงเหลือเกิน ขนาดเพิ่งตื่นยังง่วงอยู่เนี่ย ขณะนี้เวลาโอ้เลขสวยครับบ่ายโมง33 นาทีครับ133ครับ1333 น่าเสียดาย ที่ผม ไม่ได้ตื่นมาเล่นตอน 11:11 น.นะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เล่นต่อดีกว่า นี่เนี่ย ยา ทัวทัวทัวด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 ัว ดัวไอ้ดัวปะ นี่เนี่ย เคลียร์ แล้วเราก็มาถึงห้องบอสนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับขอทำอะไรนิดหน่อยนะครับ โอ้ยดีขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้ทำอะไรผมคงไม่ต้องบอกเลยครับไม่อยากบอกครับ นี่แน่ สำหรับผมนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้ skill นะครับ เพราะว่า มัน ไม่อยากใช้ mana ครับ ยิ่งดันช่วงแรกๆนะครับมันยิ่งไม่จำเป็นจะต้องใช้ skill เลยครับ บู๊เดี่ยวมาก็ได้ครับบู๊เดี่ยวแบบไม่ต้องใช้ skill ไม่ต้องมีปาร์ตี้ไม่ต้องทำหาอะไรเลยก็ผ่านครับ แต่เพื่อความไวในการเล่นนะครับ ทีระเบิดพลัง ระเบิดพลังเพื่อให้ภาพมันสวยขึ้นนะครับ ตัวละครที่ระเบิดพลังนะครับจะมี ออร่าที่สวยงามครับและจะทำให้หน้าจอของคุณเป็นภาพที่สวยงามนะครับ นี่เห็นไหมครับสวยงามครับ ชนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ผ่านนะครับ เอนะครับโอ้ลุยดันคนเดียวได้เอก็นะ โอ้ยหวัดแดก <coughs> มีเพศสมบูรณ์นะครับ อ้าวเดี๋ยวสมบูรณ์2อันนะครับ โอเคครับแล้วก็อัพ skill อันนี้นะครับ โอเค โอเค ได้เลยเหรอ สองอันนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นของเลนะนะครับ เวลาลงดันนะครับ ชุดของเลนะจะเป็นชุดที่ drop ง่ายมากครับง่ายกว่าตัวละครตัวอื่นครับ ไม่เชื่อลองไปเล่น ไม่เชื่อทุกคนลองไปเล่นดูสิครับ น่าจะรู้ครับว่าจะได้ชุดเลนะมา จะได้ชุดเลนะมาง่ายมากครับหวัดลงคอ สลายครับผมไม่ไปขายแล้วครับขายก็ไม่ได้ราคาครับ ชุดเก่าครับ ชุดแรกเริ่มครับไม่ชุดเวล2เวล3นะครับ เพราะงั้นมัน ขายไปก็ไม่ได้ราคาหรอกครับ โอเค ออกไปดูข้างนอกแป๊บนึงครับ มีอะไรไหมเนาะ มีอะไรไหมเนาะ ไม่มีอะไรเลย กลับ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  นี่กูมาทำไมวะเนี่ย โดดโดดหยองหยองเอ้ย โอเคครับแล้วก็ลงดันคนเดียวเหมือนเดิมครับ ดันแรกๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงหลายคนหรอกครับลงคนเดียวก็ได้ครับดันแรกๆครับ เพราะดันแรกๆมัน ไม่มีความจำเป็นครับเฮ้ยล่อสเต็ปผมยังเป็นสเต็ปการล่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โชว์สเต็ปเกียนเฮ้ยวิ่ง วิ่ง แดนเอ็ก นี่แน่ ไงเฮ้ยกูเกียนนะเว้ยอย่ายุ่ง นี่แน่ เฮ้ย โชว์ ฮึบนี่แน่ยังไม่ได้ตีกูหรอกนี่แน่ นี่แน่ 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 ฮึบอัชโช แล้วก็ผ่านมาโดยแทบไม่เสียเลือดเลยนะครับจากสเต็ปการเกลียนเมื่อกี้นะครับ ฮึบ โอ้ย นี่แน่ อัชโช เฮ้ย ย่า ย่าย่า ย่า แล้วก็ชนะเรียบร้อยครับ แตกทิ้ง ฮึบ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  ก็ยังล่อเหมือนเดิมนะครับ โอเคหวัดหายละเอ้ยไม่ใช่ มันลงคอไปแล้ว ฮึบนี่แน่ วิ่ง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 นี่นะครับ ท่าแดชของไอชานะครับถ้าเกิดกดZ แล้ว X นะครับมันจะ วิ่งเข้าไปตีครั้งหนึ่งแล้วก็วาร์ปไปตีตัวอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงได้ครับ เป็นสเต็ปเกียนอีกอย่างหนึ่งของไอชานะครับ หลบแล้วไปตีตัวอื่นนี่เนี่ย นี่แน่ อย่านะเว้ย <coughs> โกรธอีกแล้ว ไอใส่ไมค์ ถ้าเสียงดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ปุ๊บนี่แน่ นี่แน่ ประชดนี่อ้อมหลังอ้อมหลัง อย่าลุกด้วยอย่าลุกดิบอกอย่าลุกลุกทำไม นี่แน่ <coughs> ขอไปครับ อย่าว่านะครับไม่สบายครับ เอ้ย เมื่อไหร่ถึงห้องบอสเนี่ย อี โอเค นี่แน่ นี่แน่กูยังเกมเหมือนเดิมเว้ยยังโชว์สเต็ปเกมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับไอชาไม่ต้องทำอะไรมาก <laughs> วิ่งแดดแล้วยิงแบบนี้ก็ ยิงขาดครับ โอ เค นี่แน่ตีตี ตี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  เฮ้ยย่านี่นะครับเห็นไหมครับ dash ของไอชานะครับ dash แล้วไปกด ปุ่ม X dash Z X มันครับถ้าจำไม่ผิดหรือ dash แล้วก็ Z 2ตัวแล้วก็ X นะครับ จะ dash วิ่งไปตีหัวสักทีสองทีแล้วก็ว้าไปตีอีกตัวหนึ่งแล้วใกล้เคียงนะครับอย่างที่บอกนะครับ จะบอกว่าใช้ว่าว นี่แน่มึงทำให้กูว่าวตายซะมึง นี่แน่ <coughs> นี่แน่นี่นี่แน่ เฮ้ยอย่าหนีดิเฮ้ยอย่าหนี นี่แน่ เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีหนีกูชาร์จได้วะ สำหรับไอชานะครับถ้าเกิดไอชายืนเฉยๆจะเป็นการชาร์จมานานนะครับ จะชาร์จไวกว่าตัวอื่นครับเพราะว่าไอชานี่การยิงบอลไฟเล็กๆที่ผมยิงไปก่อนหน้านี้นะครับ มันต้องใช้มานาเหมือนกันครับ เพราะงั้นแล้วไอชาเลยเป็นตัวที่แบบ ก็เหมาะกับคนเกรียนๆนะครับแต่ก็แลกด้วยมานาการ ต้องเสียมานาในการใช้บอลไฟแต่ละครั้งนะครับ ก็ถ้าเกิดยืนอยู่เฉยๆนะครับก็จะเป็นชาร์จมานา ที่ไว พอสมควรครับก็ไม่ไวมากครับแต่ก็ไวอยู่ โอเค นี่เนี่ย โอ้ยตีกูอีกแล้ว ฉันเป็นผู้หญิงนะ นี่แน่ นี่แน่ บอกแล้วว่าเป็นผู้หญิงฟังมั้งดิ โอเค โอเค บินบินบิน ก็ยังบินต่อไป ล่อครับล่อ ต้องล่อมันครับ นี่แน่ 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 <coughs> จะสังเกตได้ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้ skill นะครับ เพราะว่า skill แรกๆเนี่ยมันไม่ค่อยแรงครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ในดันแรกๆมัน ใช้ skill ไปมันก็เท่านั้นนะครับ ใช้ไปมันก็ ใช้แล้วมันยังไงครับ มันไม่มันนะครับ มันต้องแบบสู้แล้วนานๆนะครับ มันถึงจะมัน โอเคครับ ถึงห้องบอสแล้วแจ้งเตือนแล้ว เฮ้ย วิ่ง แล้วก็ระเบิดพลังครับ การระเบิดพลังนะครับ จะเห็นได้นะครับ ว่ามีลูกแก้วสีแดงๆใต้หน้าตัวละครนะครับ ระเบิดพลังเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรอให้ครบ3นะครับ แค่ก้อนเดียวก็สามารถระเบิดพลังได้ครับ การระเบิดพลังนะครับ แต่ละครั้งในแต่ละลูกเนี่ย ลูกหนึ่งได้ประมาณ 30 วิครับ เพราะงั้นถ้าเกิดครบ3ลูกก็จะได้ราวๆ90 วิหรือ 1 นาทีครึ่งนะครับ โอ้ยตีกูอีกแล้ว การระเบิดพลังนะครับ มันดันแรกๆมันไม่ค่อยจำเป็นหรอกครับ แต่ผมทำเพื่อให้ภาพมันสวยนะครับ ไอชาจะโชว์ อะไรสวยๆนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ไอชาจะ ไม่ใช่ไอชาเลยก็ตัวละครทุกตัวนะครับ เอ้ายังไม่ตายอีก อู้ นี่แหละตีเลย โอเค ในการระเบิดพลังนะครับ มันจะทำให้ ฉากหลังและ ภาพมันดูสวยงามขึ้นครับ โดยเฉพาะความคิดผมนี่แหละครับ ชนะครับ โอเค ผ่านมาได้อย่างง่ายดายครับ ไอเทมก็ สำหรับดันแรกๆก็โอเคครับ ได้มาเยอะอยู่ครับ นี่ quest เสร็จสมบูรณ์ ตกลง quest เสร็จสิ้น เรียบร้อยนะครับ โอเค อัพอะไรดีเดี๋ยว อัพนี่แล้วกันนะครับ โอเค เฮ้ย สลายครับของ Elsword ครับมันเราใส่ไม่ได้แล้วครับ ใส่ เดี๋ยวดูสิชุดมัน โดยนึกว่าชุดบ๊อบบ๊อบแวมแวมที่ไหนได้แค่ลายโอ้ รอจะเราตื่นเต้นใส่กลับโอ้ผิดหวัง โอเคครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกัน part หน้าครับ